แม่มากาแฟ สวัสดีค่ะ
นั่นติล่ะฝนตก
มื้อนี้
แม่ยัง
พายายกับลูกสาวมาเล่นน้ำ ในกาแฟยายกำลังร้อนๆมาเล่นน้ำนอกบ้านฝนต๊ก
โอ ยฟ้าร้อง
อันนี้นี่น้ำตาลนะบ่
เอาใจหนึ่ง
มาเล่นน้ำอยู่อ่าโรงแรมบ้านต้นไม้เนาะค่ะเนาะ เฮ้ย <laughs> ยายเถงว่ะเล่นกลางฝนเลยก็บ่เป็นหยังดอกเออจั่งสิเย็นสบาย อันดอกไม้มันมันหล่นใส่อะนะมันบ่เป็นหยัง
เขาคือบ่ได้มาเก็บอันนี้
บ่เขาเก็บออกอยู่ดอกไม้มันหลายตอนเช้าก็มาเก็บออกซุมื้อ
บ่
เออมันก็บ่เป็น
มันเป็นโรงแรมใหญ่กว้างจริง
เออเป็นแรมโรงแรมต้น
เคยมานอนอยู่บ่
มา บรรยากาศ สิมาสิพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำมื้อเดียวบ่เป็นหยังบ่ได้เปิดอินเทอร์เน็ต
ฟ้าสิร้อง
ฝน บรรยากาศรอบล้อม รอบล้อมสระว่ายน้ำมาเล่นน้ำตอน ตอนฝนตก หนาวก็หนาว สระว่ายน้ำส่วนโต
แมว
ไปเบลจัดการ
ทางนี้กูเองแล้ว
ดอกไม้ล้นเต็มเลยค่ะ
ถ้าเป็นมือมือ เร็วอ่ะ
อยู่นั่น บ้านต้นไม้ โรงแรมบ้านต้นไม้ เปียกหมดค่ะพี่น้อง
หลายเรียนอยู่
ลูกสาวกับแม่
ตามพ่อ ตามพ่อจะ
หนาวอยู่บ่ หนาวบ่แม่หนาว
ลงมาเลยบ่
ดอกไม้ล้นเต็มเลย <laughs> เฮ้ย เวลา โอ้ยมันก็ได้ดอกไม้ล้นเต็มสระ ตอนมาแดดร้อนจะว่าเลยพอมาฮอดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วฝนตก
แม่ไทย
<laughs> เอาเบลเบลขึ้นก่อน
แม่ว่าเลยเนี่ยบ่
เอาเอาอีกเท่านึงแล้ว
หนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสองสามลง